สวัสดีค่ะ เจอกันอีกครั้งนะคะกับตุ๊กนะคะโตโยต้าขอนแก่น by Took ค่ะ ตอนนี้นะคะตุ๊กอยู่ที่โชว์รูมโตโยต้าขอนแก่นสาขาสำนักงานใหญ่ค่ะ เดินดูสักแป๊บก็มาสะดุดตากับสีรถคันนี้เลยค่ะ Toyota Yaris Hatchback นะคะ สีพิเศษสีโดดเด่นไม่เหมือนใครนะคะ รุ่นนี้เลยเป็นรุ่น Entry ค่ะ สังเกตจากภายนอกก็คือจะเป็นล้อนะคะ ล้อกระทะฝาครอบล้อขนาด 15 นิ้วนะคะ สีที่โดดเด่นไม่เหมือนใครสีนี้นะคะ เราเรียกกันว่าสี Cyan Me ค่ะ หรือจะเรียกว่าสีฟ้าก็ได้นะคะ มีจอดโชว์อยู่ที่โชว์รูมโตโยต้าขอนแก่นสำนักงานใหญ่ หากท่านใดสนใจนำรถสวยๆ เก๋ๆนะคะ รถเล็กจัดเต็มคันนี้ไว้ใช้งานติดต่อที่ตุ๊กนะคะ ตามเบอร์ติดต่อที่ตุ๊กให้ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ รถคันนี้ไม่ได้โดดเด่นแค่สีภายนอกอย่างเดียวนะคะ โทนภายในหรือระบบความปลอดภัยก็มีจัดเต็มจัดครบมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะ และเพิ่มความมั่นใจให้กับคุณลูกค้านะคะ ในเรื่องของการดูแลรักษาค่ะ เพราะรถ Toyota ขึ้นชื่อในเรื่องของความทนทาน ใช้งานสบายใจและไม่จุกจิก และที่สำคัญนะคะ มีศูนย์บริการทั่วประเทศ ยังมีในส่วนของฟรีค่าแรงเช็คระยะให้ถึง 50,000 กิโลเลยทีเดียวค่ะ สำหรับรุ่น Entry รุ่นนี้ยังไม่มีในส่วนของสเกิร์ตด้านข้างแล้วก็ด้านหลังติดมาจากโรงงานนะคะ แต่ที่ Toyota ขอนแก่นของเรามีติดตั้งอุปกรณ์เพิ่มเติมให้เป็นสเกิร์ตจาก Forteza สวยๆนะคะ เรียกได้ว่าเอาใจคอแต่งรถกันเลยทีเดียวค่ะ คลิปต่อไปตุ๊กจะพาไปชมรุ่นไหน อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ